โทษนะคะ สวัสดีครับ พี่ขอถุงมือหน่อยนะคะ ขอถุงมือหน่อยนะ
เอาเลย ยกขาได้ไหม ยกขาไป
ใส่ได้บ่วะ ถุงมือใส่ได้บ่ใส่
ใส่เลยใส่เลย จำชื่อตัวเองได้ไหม
แซดจับไหมพี่
อย่าเพิ่งหลับนะ
เอาแซดจับ
อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับ
อันพี่ครับขอแซดหน่อยได้ไหม แซดว่าจะจับน้องไว้แซด
ขึ้นมาจับบนรถ
มาพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนนี้ พอนับนะครับ
เดี๋ยวนับ
หนึ่งสอง
อย่ามือมาอย่ามือมา
โอเค
หนึ่งสองเริ่ม
เคลื่อนหนึ่งสองสามเปลี่ยนให้
เดี๋ยวใส่ไปก่อน
เจ้าบอก
ใส่ไปเก็บที่เลย
เอาใหม่ได้ไหมล่ะเอาเดี๋ยวใหม่ครับโอ้โห
เฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อนเอาผมออกเอาผมออก
เอาใส่ทั้งก่อนไอ้ เฮ้ย มันมิ้นอีกข้างหนึ่งไหม
อันนี้ฮาร์ดคอล่าของใคร ของใคร
โทษนะ
มีอีกเส้นไหม
เดี๋ยวไปเตรียมแม็กแม็กเนาะแล้วก็เตรียม ไอดี ไปเตรียม
ได้แล้วครับ
อันนี้ได้
หมดไหม อยู่เนาะเดี๋ยวรอ
กล่องเลยว่า
เป็นแบบของ
แม่นครับสายเดียวกัน
เอาแค่นี้ไปแล้วแค่นี้ไปแค่นี้เรารอให้เขา
มาเอาสี่คนเลยได้พี่ข้างบนสองเลย พร้อมยังนับ หนึ่งสอง
ไม่ตรงเลยนะ ไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับด้วยไม่ได้ปรับหรอก ปรับน้ำปรับเมนู อันน้องบอกขอว่าจิตเลยครับ
เอาจะไปได้บ่อยแล้วล็อกโลแล้วก็มุกขึ้นเลย
เอาไปเลย
หัวนับ
หัวนับเลยหัวนับ
หนึ่งสองสาม
นับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
นับหัวนับ
หนึ่งสองสาม
เอาหมอน
เอาเงี้ยมาใส่
เอาหมอนหน่อย
เงี้ยแล้วก็เดี๋ยวใส่เลย
ไปเลยไปเลยมือไปเลย
พี่ครับ
แล้วคุณน้องวัวเอาไปเต้เชื่อละ
อันนี้น้องบัวมา
น้องบัว
น้องบัวน้องบัวน้องบัวไปเลย ไปครับ เงี้ย
ตรง
กระดาษทางมีไหม
อยู่นี่อยู่นี่
มันแน่นเลยว่ะ
เดี๋ยวรอแขนก่อน รอก่อน
ตัวล่าง เอาเงี้ย
อะไรครับ พี่ เอากรอกข้างบนก็ได้พี่เอาข้างบนเลย มีไหมเอาข้างบนก็ได้
ต่อแล้ว เอาหมูเอาหมู
มาพร้อมมุมนะ
นับเลยหนึ่งสองสาม
ไปล่างได้บ่ว่า
น้ำอยู่ อันพี่ไปเส้นไหนนี่ไหม หรือลัดเข้าไป
โรงพยาบาลศูนย์ไปเส้นนี้แหละ
อ๋อลัดเข้าไปใช่ไหม
ไม่รัดออกมาเลย
อ๋อไปรังสิตนะเส้นรังสิตนะโอเค อยู่ก่อนบอกอยู่ก่อนอยู่ก่อน อยู่ก่อนครับอยู่ก่อนอยู่ก่อนพี่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่รอแป๊บนึง ไปเลยไปเลย